สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนพื้นที่จังหวัดพะเยาและเชียงราย
วันนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเบ็ตตี้ดูเมนอำเภอปงจังหวัดพะเยาเป็นครั้งที่หกจัดการเรียนการสอนให้แก่นักเรียนชาวไทยภูเขาเผ่ามงและเย้ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปัจจุบันมีนักเรียนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หกแบบอยู่ประจำและไปกลับรวมหนึ่งร้อยคนได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จัดสรรเงินทุนพระราชทานจ้างครูสอนภาษาจีนเพื่อพัฒนาทักษะภาษาแก่นักเรียนตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งหน่วยงานต่างๆสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นศูนย์บริการองค์ความรู้ในการถ่ายทอดและให้บริการวิชาการด้านการศึกษาสาธารณสุขและเกษตรให้ผู้ปกครองชุมชนนำไปประยุกต์ให้เหมาะสมกับท้องถิ่นจัดครูประจำชั้นสอนเสริมนอกเวลาเรียนและใช้สื่อ ดี แอล ที วี การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมแก่นักเรียนที่มีผลการเรียนและผลโอเน็ตต่ำกว่าเกณฑ์โรงเรียนได้สนองพระราชดำริอาทิส่งเสริมความรู้ด้านสหกรณ์ให้นักเรียนเป็นคณะกรรมการบันทึกบัญชีกิจกรรมร้านค้าศึกษาดูงานส่งเสริมการเรียนรู้ในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อบรมการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชพันธุ์ต่างๆและจัดกิจกรรมพัฒนาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปางค่าขยายผลสู่นวัตกรรมสมุนไพรชาเขียวกู่หลานสมุนไพรลูกประคบสมุนไพรเมี่ยงสูตรผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่ในชื่อสมุนไพรน้อยโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเบ็ตตี้ดูเมนมีห้องอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น เนื่องจากนักเรียนเป็นชาวไทยภูเขาชาวเย้าจึงส่งเสริมศิลปะการปักผ้าลวดลายเครื่องแต่งกายของชนเผ่าเพื่อสืบสานอนุรักษ์การปักผ้าชนเผ่าไม่ให้สูญหาย ด้านกิจกรรมการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีผลผลิตทางเกษตรเนื้อสัตว์และถั่วเมล็ดแห้งเพียงพอนักเรียนฝึกปฏิบัติจริงทั้งเลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงปลานิลในบ่อดินควบคู่กับการปลูกฝังจิตสำนึกอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผ่านการปลูกหญ้าแฝกปลูกไม้ยืนต้นและทำปุ๋ยหมักซึ่งขยายผลสู่ชุมชนรวม ยี่สิบห้า ครัวเรือน ทอดพระเนตรการฝึกอาชีพให้แก่นักเรียนเช่นทำอิฐบล็อกทำมือเพาะชำกิ่งอะโวคาโดและเพาะพันธุ์ปลาตะเพียนเพื่อสร้างองค์ความรู้ฝึกทักษะให้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันและประกอบอาชีพได้ในอนาคต โอกาสนี้ทอดพระเนตรผลผลิตทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์จากวิสาหกิจชุมชนตำบลผาช้างน้อยได้แก่กลุ่มผ้าเขียนลายเทียนบ้านสิบสองพัฒนากลุ่มภูเมียนกลุ่มก้าวฟางกลุ่มผ้าเขียนลายเทียนบ้านมุ้งใหม่และกลุ่มผ้าปักบ้านน้ำคะ ที่ผ่านมามูลนิธิโครงการหลวงศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดพะเยาและสำนักงานเกษตรจังหวัดพะเยาสนับสนุนและพัฒนาอาชีพอาทิอะโวคาโดเมลอนการทำผ้าปักจิบมือลายชนเผ่าม้งและผ้าเขียนลายเทียน จากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานและหน่วยทันตกรรมพระราชทานซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้โรงพยาบาลพะเยาร่วมกับคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลออกตรวจสุขภาพและทันตกรรมเคลื่อนที่แก่ประชาชนตำบลผาช้างน้อยและพื้นที่ข้างเคียงระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทรงรับผู้ป่วยไว้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์หนึ่งราย เวลา สิบสามนาฬิกาแปดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอาชีวศึกษาเชียงรายพะเยาเปิดสอนมานาน หกสิบ ปีเมื่อแรกตั้งโรงเรียนอยู่บนดอยหลวงที่บ้านกิ่วการตำบลริมโขงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายการคมนาคมยากลำบากภายหลังถนนตัดผ่านราษฎรจึงอพยพมาตั้งหมู่บ้านและโรงเรียนในที่ปัจจุบันส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าม้งและลาหูมีนักเรียนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หกรวม หนึ่งร้อยสามสิบแปด คนกิจกรรมเด่นที่โรงเรียนประสบผลสำเร็จดีคือโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันพื้นที่ปลูกผักสองไร่เศษมีทั้งแปลงปลูกผักเถาเลื้อยแปลงปลูกในโรงเรือนและปลูกในวงล้อนักเรียนได้เรียนรู้การเพาะกล้าผักกำจัดวัชพืชเลี้ยงแหนแดงเป็นธาตุอาหารเสริมและทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นประโยชน์ต่อพืชและดินทำให้พืชแข็งแรงให้ดินร่วนซุยอุ้มน้ำดีและเพิ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในดิน ส่งผลให้ระบบนิเวศในดินดีขึ้น สอดคล้องกับแนวพระราชดำริที่ทรงส่งเสริมให้ลดการใช้ปุ๋ยเคมีหรือสารเคมี ทำให้เพาะปลูกปลอดภัยและยั่งยืนมากขึ้น โครงการฝึกอบรมพัฒนาการแปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้าปักชาวเขา เป็นอีกกิจกรรมที่ประสบความสำเร็จดีมาก โรงเรียนร่วมกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงราย สนองพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานจักรเย็บผ้า พร้อมเงินกองทุนหมุนเวียน จัดซื้ออุปกรณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีกลุ่มแม่บ้านของชุมชน ช่วยให้ความรู้ด้านการปักผ้าชาวเขา การจิกผ้าโม้งลายดั้งเดิม เช่นลายก้นหอยการทำผ้าพิมพ์ใบไม้ด้วยเทคนิค Eco Printing และการตัดเย็บเครื่องนุ่งห่มที่มีความทันสมัย เป็นที่ต้องการของตลาดเพิ่มขึ้น จำหน่ายที่ร้านค้าในตัวอำเภอ และมีหน่วยงานรับซื้อไปจำหน่ายต่อ อาทิ ร้านภูฟ้า สมาคมแม่บ้านตำรวจ มูลนิธิศูนย์เพื่อน้องหญิง และองค์การสหประชาชาติในประเทศไทย ที่ห้องสมุดครูและนักเรียนช่วยกันดูแลรักษาหนังสือเก่าให้ใช้งานได้ดี และมีหนังสือใหม่ให้เรียนรู้ ฝึกอ่านทันยุคทันสมัย มีห้องสหกรณ์ส่งเสริมให้นักเรียนเรื่องการออม การจดบันทึก การทำบัญชี และการทำงานร่วมกันอย่างมีระบบ ผ่านการดำเนินงานจริงในรูปแบบสหกรณ์ ปลูกฝังความซื่อสัตย์ รับผิดชอบ และจิตสำนึกด้านเศรษฐกิจพอเพียงตั้งแต่วัยเยาว์ ทั้งนี้ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา โรงเรียนดำเนินกิจกรรมตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริมาโดยตลอด ส่งผลให้เด็กและเยาวชน มีการศึกษา มีคุณภาพชีวิตที่ดี ได้รับการพัฒนาศักยภาพในทุกด้านความสำเร็จที่เกิดขึ้นนี้ยังถ่ายทอดไปสู่ชุมชน ทำให้ทุกคนเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทย รู้รักวัฒนธรรมท้องถิ่น ร่วมกันพัฒนาบ้าน พัฒนาโรงเรียน และประเทศชาติให้ยั่งยืนสืบไป
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามโครงการ To be Number One ของจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของโรงเรียนพนมไพรวิทยาคารอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนมัธยมศึกษาที่น้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To be Number One มาเป็นแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนได้รับรางวัลชมรม To be Number One ดีเด่นระดับประเทศ สำหรับศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ให้บริการคำปรึกษา ฝึกแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว และบริการเสริมทักษะเชิงสร้างสรรค์ในกิจกรรมสร้างสุขต่างๆตามความสนใจ ในการนี้ทอดพระเนตรผลงานของสมาชิกแต่ละผลงานเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของชุมชนและนำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกออกจำหน่ายนำรายได้ใช้ดำเนินงานในชมรมได้แก่ผลงานผืนผ้าเล่าเรื่องเมืองบั้งไฟมนต์เสน่ห์ไหมสาเกตนครนำเสนอผ้าไหมและผ้าพื้นเมืองลายบั้งไฟเอและลายสาเกต คำว่าสาเกตมาจากสาเกตนครชื่อในอดีตของจังหวัดร้อยเอ็ด ข้าวปุ้นซาวรสล้ำตำนานเมืองแสนล้านช้างคำว่าซาวในภาษาอีสานคือการจับโกยข้าวปุ้นหรือขนมจีนเป็นอาหารที่นิยมของอำเภอพนมไพรหรือเมืองแสนล้านช้าง บั้งไฟถวยแถนศรัทธาแห่งพนมไพรและโบสถ์ลำนำแห่งลมสื่อศิลป์แผ่นดินร้อยเอ็ดนำเสนอโบสถ์เครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องเป่า จากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของจังหวัดร้อยเอ็ดและพระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To be Number One แล้วพระราชทานเงินดังกล่าวแก่รองประธานกรรมการมูลนิธิ To be Number One ในการนี้พระราชทานคำแนะนำและกำลังใจแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดร้อยเอ็ดและพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาในอำเภอต่างๆทั้งพระราชทานพระดำรัสให้ทุกคนมีสติจิตใจเข้มแข็งมีเป้าหมายและมุ่งมั่นทำความฝันให้เป็นจริง จากนั้นทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ร่วมกับ To be Number One Idol รุ่นที่ สิบห้า มีสมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาต่างๆและผู้ร่วมงานร้องและเต้นด้วยความสนุกสนาน องคมนตรีติดตามผลสำฤทธิ์โครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกวันที่สอง วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือ ไปติดตามการดำเนินงานโครงการประตูระบายน้ำบ้านป่าซ่านพร้อมอาคารประกอบอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลบ้านพร้าวอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกพร้อมให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงาน จากนั้นลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการและผลผลิตการจากเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์จากโครงการ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับโครงการประตูระบายน้ำบ้านป่าซ่านเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ขาดแคลนน้ำ สำนักงานกปรและกรมชลประทานร่วมกันดำเนินการแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและพื้นที่เกษตรกรรมในช่วงฤดูฝนกว่า สามพัน ไร่และหน้าแล้ง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ ไร่ ช่วงบ่ายไปติดตามผลการดำเนินงานและสถานการณ์น้ำที่โครงการเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอวัดโบสถ์ซึ่งเป็นโครงการอ่างเก็บน้ำอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ประกอบด้วยเขื่อนสามตัวได้แก่เขื่อนแควน้อยเขื่อนสันตะเคียนและเขื่อนปิดช่องเขาต่ำซึ่งปิดกั้นลำน้ำแควน้อยที่อำเภอวัดโบสถ์ช่วยบรรเทาอุทกภัยที่เคยเกิดในเขตอำเภอวัดโบสถ์อำเภอเมืองพิษณุโลกราว เจ็ดหมื่นห้าพัน ไร่ ทั้งเป็นแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคและกิจการประปาสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมและภาคการเกษตรเป็นแหล่งขยายพันธุ์สัตว์น้ำแหล่งเผยแพร่เรียนรู้โครงการชลประทานตามแนวพระราชดำริช่วยเสริมระบบชลประทานในลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนบนและการผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำของกฟผ.ด้วย องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเอกดาบพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ช่วงเช้ารับฟังสรุปการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะต่างๆทั้ง หก คณะและ หนึ่ง สำนัก และร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการค้นหาวิสัยทัศน์และเป้าหมายร่วมในมิติใหม่แห่งการเรียนรู้ระดับอุดมศึกษาทั้งในระดับมหาวิทยาลัยและระดับคณะที่จะต้องประสานสอดคล้องกันในการเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้ผลิตผู้นำทางวิชาการแหล่งสร้างนวัตกรรมและปัญญาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ช่วงบ่ายประชุมและฟังสรุปงานขับเคลื่อนกิจการนักศึกษามุ่งเน้นการสร้างทักษะชีวิตและให้มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีเป็นบ้านหลังที่สองสำหรับนักศึกษาและร่วมประชุมหารือเป็นการส่วนตัวกับกลุ่มผู้นำนักศึกษาเกี่ยวกับกิจกรรมการยกระดับศักยภาพนักศึกษา ต่อจากนั้นลงพื้นที่เยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีณศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนบ้านดอนหาดตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองอุดรธานีอาทิ โครงการวิศวกรสังคมสร้างสรรค์เศรษฐกิจยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชนโครงการเสริมสร้างศักยภาพและสมรรถนะเยาวชนกลุ่มเปราะบางโครงการการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นสำหรับผู้ต้องขังเพื่อคืนคนคุณภาพสู่ครอบครัวและสังคม โครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายแกนนำผู้ดูแลผู้สูงวัยในชุมชนสามพร้าวและโครงการบูรณาการวิจัยและการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนเพื่อชุมชน โอกาสนี้ได้พูดคุยซักถามประเด็นในการนำเสนอพร้อมกับให้ข้อเสนอแนะข้อแนะนำถึงการดำเนินโครงการต่างๆด้วย องคมนตรีเป็นประธานปิดโครงการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพและทักษะชีวิตนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์และครอบครัวผู้ประสบสาธารณภัย ที่โรงแรมคลาสสิกคามิโออยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีปิดโครงการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพและทักษะชีวิตนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์และครอบครัวผู้ประสบสาธารณภัยรุ่นที่ห้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดขึ้นวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสร้างทักษะชีวิตนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ให้ตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่นคิดวิเคราะห์ตัดสินใจแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์สามารถเอาตัวรอดจากภัยสังคมและภัยพิบัติต่างๆสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข รวมทั้งปลูกฝังให้มีความจงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์ ผู้เข้าร่วมประกอบด้วยนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ประเภทกำพร้าและผู้ปกครองหรือสมาชิกในครอบครัวจากเจ็ดจังหวัดได้แก่จังหวัดชัยนาทพระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีสุพรรณบุรีและอ่างทอง มีวิทยากรให้ความรู้เน้นกิจกรรมบรรยายแบบมีส่วนร่วมการศึกษาดูงานและการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมจำลองสถานการณ์ต่างๆ องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการและคณะอนุกรรมการโครงการสืบสานงานพ่อต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย วันนี้นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการและคณะอนุกรรมการโครงการสืบสานงานพ่อต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยร่วมกับสถาบันสงฆ์และหน่วยงานต่างๆดำเนินโครงการสืบสานงานพ่อต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยระหว่างวันที่ สองถึงสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่พุทธมณฑลเพื่อให้พระสงฆ์และสามเณรที่ได้รับการถวายทุนการศึกษาพระราชทานที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วหรืออยู่ในระหว่างรับทุนการศึกษาพระราชทานได้มีโอกาสเสนอผลงานการศึกษาการปฏิบัติและการเผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรจำนวน เจ็ดสิบสาม ไตรเพื่อถวายแด่พระสงฆ์ในกิจกรรมครั้งนี้ การประชุมครั้งนี้มีวาระการประชุมเพื่อวางแนวทางการดำเนินงานในเรื่องต่างๆอาทิรายงานการประชุมคณะกรรมการโครงการสืบสานงานพ่อต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยครั้งที่หนึ่งวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเตรียมสถานที่การเดินทางและการจราจรการดูแลด้านการพยาบาลการประชาสัมพันธ์และกิจกรรมของโครงการ แปด กิจกรรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานตะกร้าสิ่งของแก่ญาติของกำลังพลที่เสียชีวิต วันนี้ที่มัสยิดดารุนอาบีดีนบ้านบางม่าเหลาหมู่ที่ห้าตำบลสาคูอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุวิทย์พันธ์เสงี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของพลทหารภาคมสุเดนกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนลอบยิงชุดปฏิบัติการจรยุทธ์เหตุเกิดบริเวณบ้านวังหินตำบลบันนังสตาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของพลทหารภาคมอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ